สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เบิร์ดแฟนแตงโมมาร่วมพิธียกมือไหว้นักข่าวไม่หยุด วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกห้า ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร ในพิธีไว้อาลัยแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์ได้มีการเตรียมงานที่จะจัดขึ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนผู้เข้าร่วมงานไว้ล่วงหน้า พร้อมจัดมาตรการดูแลโควิด โดยผู้เข้าร่วมงานจะต้องตรวจ เอ ที เค ก่อน และในระหว่างที่แขกเริ่มทยอยมาร่วมงาน เบิร์ดซึ่งอยู่ในห้องรับรองใหญ่ที่ชั้นสอง ก็ได้เดินออกมาเพื่อจะที่ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปที่ชั้นสาม ชั้นไปที่ใช้ประกอบพิธี ซึ่งในระหว่างที่เจอสื่อมวลชน เบิร์ดก็ได้ยกมือไหว้แต่ไม่ได้หยุดให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ก่อนที่โมอามีนา ที่วันนี้ทำหน้าที่เป็นสตาฟคอยดูแลแขกที่มาร่วมงานจะพาเบิร์ดขึ้นไปที่ชั้นสาม เพื่อรอเวลาเริ่มพิธีขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปฮะ ขอบคุณครับ